สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กับคุณ KruMay Sukanya และมูลนะคะ หรือว่า KruMay นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกันวันนี้นะคะครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ ที่ทำงานอยู่ที่บ้านและเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นกำลังใจหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสู้ๆนะคะ และให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะลูกหวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะนักเรียนค่ะ ก็เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะนะคะ ซึ่งนะคะสัตว์นะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องหายใจ เจริญเติบโต สืบพันธุ์ และมีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันกับมนุษย์ค่ะ การที่สัตว์จะเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้นั้น ต้องอาศัยปัจจัยในการดำรงชีวิตนะคะ มีอยู่3ประการค่ะ ก็คือ 1. อาหาร 2. น้ำ และ 3. อากาศค่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าปัจจัย 3 ประการนี้นะคะ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อย่างไรบ้างนะคะ มาดู ปัจจัยแรกค่ะนะคะ ก็คือ 1. อาหารนะคะ อาหารนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ ต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายของเขานั้นเจริญเติบโต และดำรงชีวิตอยู่ได้ สัตว์แต่ละชนิดนะคะ กินอาหารแตกต่างกันไป สัตว์บางชนิดนะลูก กินพืช สัตว์บางชนิดกินทั้งพืชและก็สัตว์ นะคะ และสัตว์บางชนิดนะคะ กินสัตว์อื่นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ มาดูปัจจัยที่2ค่ะ ก็คือน้ำค่ะ น้ำนะคะ สัตว์ทุกชนิดนะคะ ต้องกินน้ำนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเขานั้นทำงานได้ปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าน้ำนั้นนะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายนะคะ หากขาดน้ำเป็นเวลานานๆ สัตว์จะตายได้นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูปัจจัยสุดท้ายนะคะ ก็คือปัจจัยที่3ค่ะ อากาศค่ะ อากาศนะคะ สัตว์ทุกชนิดนะคะ ใช้อากาศในการหายใจ เพื่อทำให้อวัยวะในร่างกายนะคะทำงานได้เป็นปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าอากาศที่สัตว์ใช้ในการหายใจนะคะ เขาจะเรียกว่าแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนนั้นนะคะ มีความจำเป็นต่อร่างกายของสัตว์นะคะทำให้ร่างกายของสัตว์นั้นทำงานได้ปกติ และถ้าสัตว์นั้นไม่มีอากาศในการหายใจนะลูก เขาอาจจะตายได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ และครูนะคะก็ได้สรุปสาระสำคัญในบทที่1นี้นะคะ ก็คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะเมื่อคลิปที่ผ่านคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่1นะลูก ก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ใช่ไหมคะ และในคลิปนี้ก็คือเรื่องปัจจัย ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ซึ่ง2เรื่องนี้นะจะอยู่ในบทที่1ใช่ไหมคะ ก็คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ก็มีปัจจัยเช่นเดียวกันนะคะ ปัจจัยเหมือนกันเลยก็คือมีปัจจัย3ประการใช่ไหมคะ ก็คืออาหาร น้ำ และก็อากาศใช่ไหมคะ เรามาดูปัจจัยแรกค่ะที่ครูสรุปมาให้ก็คืออาหารค่ะ อาหารนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ มนุษย์นะคะควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ และสัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดนั้นนะคะ กินอาหารที่ไม่เหมือนกันค่ะนะคะ มาดูข้อ2ค่ะ น้ำนะ น้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายที่ทำให้ร่างกายนั้นทำงานได้ปกติค่ะ หากร่างกายของมนุษย์และสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานานนะคะ จะทำให้ตายได้นั่นเองค่ะ และมนุษย์นะคะใน1วันนะ เราควรดื่มน้ำสะอาดวันละประมาณ 6-8 แก้วนั่นเองค่ะ หรือตามที่ร่างกายต้องการนะคะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คืออากาศค่ะนะคะ อากาศนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ มนุษย์และสัตว์นะคะ ต้องการอากาศในการหายใจนั่นเองค่ะ หากไม่มีอากาศนะคะ มนุษย์นะคะ และสัตว์จะตายได้นั่นเองค่ะ และอากาศที่มนุษย์และสัตว์นะคะ ใช้ในการหายใจที่เขาเรียกว่าแก๊สออกซิ อะไรคะ แก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะปรบมือตัวเองด้วยนะคะ ใครที่ตอบอยู่ที่นั่นทางบ้านนะคะ ปรบมือตัวเองรัวๆนะคะนะคะ เขาใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนั่นเองค่ะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่อง บทเรียนที่เราเรียนนี้ก็คือจบไปแล้วนะคะ คือบทที่1ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นนะคะทำกิจกรรม ฝึกทักษะบทที่1ค่ะ ก็คือข้อ4ใหญ่และข้อ6ใหญ่ค่ะ หน้าที่42นะคะ ลงในสมุดประจำตัวนักเรียนนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งข้อ 4 ใหญ่มี6ข้อ และข้อ6ใหญ่มีอยู่4ข้อนะคะ รวมกันเป็น10ข้อ ไม่มากไม่น้อยไม่เกินไปนะคะ ก็ นักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำงานเสร็จแล้วนะลูก ให้นักเรียนนั้นนะคะ ถ่ายรูปลงนะคะ ส่งลงที่ไลน์กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และครูจะทำการตรวจเป็นลำดับต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ ก็ก่อนที่จะพบกันในคลิปหน้านะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ สู้ๆนะคะ และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ